นี่ทางลูกค้าแจ้งว่าปั๊มน้ำติดติดดับดับๆนะฮะ ก็เลยเข้ามาตรวจเช็คให้ทางลูกค้าอยู่ที่อำเภอนางรองนะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันนะ แต่อาการเบื้องต้นสันนิษฐานแล้วว่าน่าจะเป็นที่ pressure switch เสียนะเพราะทางลูกค้าบอกว่า มันติดติดดับดับๆแล้วก็เอารองเท้าไปเตะแล้วมันจะติด อันนี้ก็คือสันนิษฐานแล้วน่าจะเป็น pressure switch เดี๋ยวเข้าไปตรวจสอบกันนะ เดี๋ยวเข้าไปดูว่าถึงแล้ว เซลล์เป็นร้านขายรถไถจอห์นเดียร์ที่เคยมาซื้อรถไถจากเขา พอดีน้องติดต่อไป เดี๋ยวลองเข้าไปตรวจเช็คกันดูว่าถึงแล้ว อาการเบื้องต้นน้องแจ้งไปว่า ติดติดดับดับ โอเคครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูสอบดู มาถึงหน้างานนะตรวจเช็คเบื้องต้นน่าจะเป็นที่ pressure switch แล้วลูกค้าแจ้งว่าลูกลอยเสียด้วยแต่อันนี้ก็เป็น pressure switch อะเปลี่ยน pressure switch ได้เรียบร้อย เอาน้ำตัดปกติแล้ว นี่ปิดการทำงานแล้ว ปิดปั๊บนะ จะปิด ปิดปุ๊บ อันนี้จะทำงานเปิดปั๊บ นะ